เอกชนดูจะค้านหัวชนฝาครับ นับตั้งแต่เรื่องการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัล รวมมาถึงเกี่ยวกับเรื่องค่าแรง สี่ร้อย ครบทั่วครบทั่วจังหวัดประเทศไทยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิกสบายเทค ดอท คอม แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
เอกชนดูจะค้านหัวชนฝาครับ นับตั้งแต่เรื่องการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัล รวมมาถึงเกี่ยวกับเรื่องค่าแรง สี่ร้อย ครบทั่วครบทั่วจังหวัดประเทศไทยนะครับ ทำไปทำมาดูเหมือนว่ากระแสตรงนี้จะเริ่มมีการนำเอาทั้งบทสัมภาษณ์ ผลสำรวจ รายงานการศึกษา และก็สะท้อนผ่านไปแต่ละสาขาอาชีพของคนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งคาดว่าจะได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกัน จากนโยบายจากนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่เน้นๆเนื้อๆในสัปดาห์นี้เนี่ยแล้วถูกเอาขึ้นมาเป็นประเด็นข่าวสารของประเทศไทย ก็คือการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท รวมไปถึงเรื่องของขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาท ครบทุกจังหวัดทั่วไทยไม่มีเว้น คือแจกเคลียร์ทุกพื้นที่นะฮะเอามาดูเรื่องของ สี่ร้อย บาทกันก่อน ซึ่งส่วนใหญ่ซุ้มเสียงที่สะท้อนออกมาเนี่ยก็จะมาจากเอกชนระดับใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรองประธานอาวุโสของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทคุณทวีปิยพัฒนานะฮะ คุณทวีแกบอกอย่างนี้ครับว่า คือไม่อยากให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องของการสัญญาไว้กับประชาชนในลักษณะการหาเสียงทั่วไปที่เกิดขึ้นก่อนที่จะรับการเลือกตั้งเข้ามานะฮะว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าไปสัญญากับประชาชนไว้ก็เลยจำเป็นต้องขึ้นค่าแรงให้ได้เดิมทีก็หาเสียงหกร้อยนะฮะแต่ตัวเลขเคาะไปเคาะมาเนี่ยนะครับเขาทอนมาสองร้อยก็เหลือแค่สี่ร้อยแต่ทีนี้สี่ร้อยมันก็จะมาติดประเด็นตรงที่ว่าจะจ่ายสี่ร้อยแบบคลุมทุกพื้นที่ตั้งแต่เหนือจดใต้ตะวันตกจดตะวันออกเฉียงเหนือลงมาทางตะวันออกเอาเป็นว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วไทยรับพร้อมๆกันสี่ร้อยเนี่ยนะฮะทำให้รองประธานอาวุโสของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยทวีปิยพัฒนาบอกว่าเรื่องนี้อยากให้มองความเป็นจริงครับคือเอกชนเนี่ยเขาก็เห็นด้วยไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยนะฮะในการที่จะบอกว่ามันต้องขึ้นค่าแรง ไม่งั้นรายได้ไม่มี เพราะสภาวะเศรษฐกิจของปัจจุบันนอกเหนือจะเป็นเรื่องข้าวยากหมากแพงค่าครองชีพเองก็สูงเงินเฟ้อเองแม้จะมีสัญญาณดีลดลงแต่ท่านผู้ชมครับถ้าเทียบกับอัตราดอกเบี้ยแท้จริงเนี่ยยังไงเองผลตอบแทนก็ยังไม่ได้กลับมาเป็นบวกเลยถูกไหมฮะสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าในขณะนี้รายได้เองแม้ตอนนี้บางอุตสาหกรรมจะเริ่มผ่อนคลายจากเรื่องของวิกฤตคอขวดเซมิคอนดักเตอร์หรือไมโครชิปพูดง่ายๆครับในวงการพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่ารถยนต์เนี่ยนะฮะเริ่มจะกลับมาผลิตและส่งออกได้ ขายได้แต่ไม่ได้หมายความว่าขายดีเพราะเนื่องจากสภาวะอย่างเช่นตลาดรถยนต์ในประเทศไทยปีนี้ทำมาทำไปอาจจะต่ำแปดแสนซะด้วยซ้ำไปนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าต้นทุนการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนก็ถูกผูกติดด้วยอะไรครับบ่วงหนี้ไม่ใช่บ่วงกรรมนะฮะบ่วงหนี้นะฮะอันนี้ผมใช้คำนี้เองคือประชาชนคนไทยตอนนี้มีบ่วงหนี้กันเยอะในภาพรวมครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในหลักการเห็นด้วยแล้วคือมันไปเติมกำลังซื้อส่วนหนึ่งแม้ว่ากำลังซื้อพวกนี้จะถูกจำกัดโดยข้อปัจจัยที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้มีเยอะนะฮะเพราะว่าแต่ละคนมีข้อจำกัดแตกต่างกันนะฮะสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่า คือการเคาะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันมีกลไกทางกฎหมาย กลไกขององค์กรที่ต้องผ่านการประชุมเห็นพ้องต้องกันของคณะกรรมการไตรภาคีทั้งสามฝ่ายนะฮะแล้วจึงจะเสนอเคาะออกมา และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าปกติการขึ้นค่าแรงทุกวันนี้เนี่ยครับอยู่บนหลักการของการที่ว่าจังหวัดไหนมีภาวะเศรษฐกิจจังหวัดไหนนะครับมีเครื่องยนต์กลไกทางเศรษฐกิจจังหวัดไหนมีโมเดลทางเศรษฐกิจที่สามารถทำรายได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดเพราะฉะนั้นการใช้แรงงานการตอบแทนแรงงานด้วยผลรายได้หรือค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำจึงต้องมีการทำไมฮะ ขึ้นลงแตกต่างกันตามพื้นที่ตามขนาดพื้นที่นะตามกลไกของพื้นที่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้แม้แต่ทางของรองประธานสภาของสธก็เลยออกมาบอกเรื่องนี้นี่ก็ยกตัวอย่างอย่างโคราชเนี่ยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจังหวัดใหญ่นะฮะเป็นประตูสู่อีสานเนี่ยมีสิบอำเภอแต่เขาบอกว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยออกมาส่งเสียงแล้วว่ายังไงก็แบกต้นทุนนี้ไม่ไหว หกร้อยว่าช็อกไปแล้วเนี่ยนะฮะสี่ร้อยยังจะชักเลยนะฮะถ้าหากว่าอยู่ดีๆจะจ่ายกันแบบครบทุกจังหวัดเนี่ยนะฮะรองประธานสภารองประธานอาวุโสของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เลยบอกว่าเอกชนเขาก็คุยกันนะไม่ใช่ว่าเขาไม่คุยเพราะก็จับตามมาตลอดเลยครับว่าพรรคไหนถ้าเข้ามาก็แล้วแต่ในการขึ้นค่าแรงถูกไหมครับก็เลยบอกว่าหลายคนห่วงเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลชุดใหม่นะฮะและก็ยืนยันร่วมกันเลยนะครับว่าไอ้การปรับตัวเลขสี่ร้อยบาทเท่ากันทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงและผลกระทบจะมาเป็นวงกว้างด้วยนะครับดังนั้นหลักการตรงนี้จึงควรที่จะให้มีการคิดพิจารณาผ่านกลไกของการอนุมัติขึ้นค่าจ้างเป็นหลักไม่ใช่ไปผ่านทางด้านของสายการเมือง เห็นไหมฮะเพราะเขามีกลไกในการทำอย่างนี้อยู่และเชื่อว่าในที่สุดกลไกในการทำอย่างนี้อยู่เนี่ยไม่น่าจะไปตอบโจทย์ตอบสนองต่อตัวเลขหาเสียงอย่างแน่นอนเพราะเขาก็ต้องคำนึงว่าธุรกิจมันจะไปต่อได้หรือเปล่าถูกไหมครับดังนั้นถึงได้ถามท่านผู้ชมไปตอนต้นรายการไงฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับ ระหว่างขึ้นค่าแรงวันละสี่ร้อยบาทต่อวันแต่ขึ้นครบทุกจังหวัดกับแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น นะฮะใช้งบประมาณ ห้าจุดหก แสนล้าน อันไหนกระทบเศรษฐกิจไทยน้อยที่สุด ใครคิดว่าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทครบทุกครบทั่วทุกจังหวัดทั่วไทยพิมพ์สี่ร้อยไม่ต้องพิมพ์เยอะพิมพ์สี่ร้อยใครคิดว่าแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิตอลใช้งบประมาณ ห้าจุดหก แสนล้านบาทพิมพ์ หนึ่งหมื่น พอไม่ต้องพิมพ์เยอะนะฮะอันไหนกระทบเศรษฐกิจไทยน้อยที่สุดแล้วส่งเข้ามานะครับนี่คือมุมมองเฉพาะค่าแรงของสี่ร้อยทีนี้ถ้าไปดูในฝั่งที่ทั้ง ประธานสมาคมธนาคารไทยซึ่งอยู่ภายใต้ของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกรหรือแม้แต่ทางด้านของคุณสนั่นเองนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการสภาหอการค้าไทยก็เป็นประธานของกกร ก็พูดปมถึงเรื่องของการใช้เงิน งบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านกับการจัดทำนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แจกตามเป้าหมายและแผนของรัฐบาลที่หาเสียงไว้รวมถึงคณะกรรมการชุดที่เรียกกันว่าเงิน หนึ่งหมื่น นะฮะ คือสองเสียงทางเอกชนเขาบอกงี้ คือถ้าใช้ข้อมูลจากเป๋าตังเป๋าตังเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือกลไกของทางภาครัฐมานานแล้วในช่วงโดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยที่เวลามีโครงการอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นลักษณะ ประชานิยมประชาอาวุโสนิยมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีข้อมูลอยู่ในเป๋าตังนั้นถ้าดูจากคุณสมบัติ ดูจากพื้นที่ดูจากกฎเกณฑ์ที่จะเข้าข่ายเขาบอกว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับ เงินที่จะแจกครอบคลุมไปถึงห้าสิบหกล้านคนเนี่ยนะฮะเอาเข้าจริงๆจะมีอยู่แค่ประมาณสี่สิบล้านคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เอกชนเขาเรียกร้องอีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าไอ้เจ้างบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ยกับการคิดแล้วแจก หนึ่งหมื่น ครบห้าสิบหกล้านคน แต่สู้ดูคนที่ควรที่จะจะได้รับเข้าเกณฑ์จริงๆตามข้อมูลเป๋าตังจะมีอยู่แค่สี่สิบล้านคน นั้นถ้ามีสี่สิบล้านคนแสดงว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทงบนี้ก็จะไม่สูงขนาดนั้นเอกชนมองว่าควรจะปันส่วนของงบจาก ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ยนะครับมาทำโครงสร้างพื้นฐานมาจัดทำเรื่องของสวัสดิการของรัฐมาจัดทำเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจในระยะยาวที่ปูพรมทางด้านความรู้ความสามารถหาอนาคต ดูจะดีกว่าไหมนอกเหนือจากการกระตุ้นในระยะสั้นแน่นอนครับตัวเลขมันมันมหึมาจริงๆนะฮะ ห้าแสนหกหมื่น ล้านกับการที่ทำให้เงินนั้นหมุนได้กี่รอบ และอย่างกลไกที่ใช้การออกก็ยังคงเป็นสิ่งที่บอกว่าสะดวก สบาย ใช้จ่ายง่าย เบิกคล่องและกำลังซื้อจะมาจริงหรือไม่เพราะปกติเวลามีประชานิยมหยอดไปเท่าไหร่นี่นะครับเห็นจ่ายหนี้ก่อนจะไปซื้อของซะด้วยซ้ำไปนะฮะดังนั้นเราก็จะเห็นทั้งสองจุดนี่นะครับสะท้อนกันออกมาจากภาคเอกชนคือทำมาทำไปก็ดูเหมือนกับว่าชักจะแบบเริ่มถอยแล้วนะตกลงแล้วว่านโยบายอันไหนเนี่ยนะครับควรจะทำและทำแบบไหนทำให้เหมาะสมอะไรยังไงนะฮะก็เป็นเรื่องที่เราเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดกันเป็นประเด็นนี้กันก่อนถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าวันนี้คำถามรวมเราเปิดเลยนะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับขึ้นค่าแรงวันละสี่ร้อยบาททุกจังหวัดทั่วไทย กับแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลใช้งบประมาณ ห้าจุดหก แสนล้านบาทอันไหนกระทบเศรษฐกิจไทยน้อยที่สุด ถ้าคิดว่าขึ้นค่าแรงสี่ร้อยบาททุกจังหวัดพิมพ์สี่ร้อยพอไม่ต้องพิมพ์ยาวนะฮะถ้าคิดว่าแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลก็พิมพ์ หนึ่งหมื่น ถ้วนนะครับไม่ต้องมีทอนไม่ต้องพิมพ์อย่างอื่นมาด้วยแล้วส่งมานะครับเราจะได้เห็นกันนะครับ